แล้ว
มา
แล้วคุณให้ผมออกทำไม
ตอนนี้เขาจะมีหนึ่ง moment เออ
อ๋อ
อืม
ถ้าจะชวนทะเลาะอ่ะ ผมกลับนะ
พี่ก็ไม่ได้อยากชวนทะเลาะหรอกนะ พี่แค่ห่วง พระราม ช่วยเอาหัวใจเกเรดวงเนี้ย ไปดูแลด้วยนะ
พี่เหนือ ผมก็ ชอบที่พี่ เป็นแบบนี้มากๆอ่ะ
ถ้าชอบพี่ ก็มาเป็นแฟนพี่นะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอยู่เอากันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เราแบบ
เดี๋ยว
ตายแล้วตายแล้ว
ข้างหลังมากเลยอ่ะ กรี๊ดกัน
อ่ะ
โอ้ตาย
นี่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 พี่ตาล top spender ของเราเก้าอี้สไลด์ลงอย่างนี้เลยเก้าอี้สไลด์เลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยนั่ง
นี่นี่คือยังไม่ขาดนะยังไม่สุดนะพี่เบิ้ลอันนี้คือ
นั่งก่อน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 
ยังไม่สุดนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเออ
โอ้โห
นี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เฮ้ย ดูข้างหลังโอ้โห
ดูข้างหลังนะข้างหลังกรี๊ดกันใหญ่โอ้มือปิดปากกันใหญ่โอ้
โอ้โห นั่งก่อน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 ทุกคนนั่งก่อนฮะเชิญนั่งก่อนโอ้โห
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
ยังไงอ่ะพี่
อ่า นี่นี่นี่ก่อนจะนั่งนะ
ครับพี่
ครับ
เอาตรงๆเลย
ยังไงฮะ
พี่เปิ้ลก็
ก็
ก็รอพร้อมเบนซ์มานาน
ครับ
จริงๆเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็น
ป้า
ใจเย็น
ป้ามีเมียแล้ว
ใจเย็นเย็น
อะไรนะ
ป้ามีเมีย ป้าอยู่เออ
อะไรนะ
คนนี้แบบคนนี้แบบ
ใจเย็นเย็น
ครับ
ไอ้นี่นี่นี่ พร้อมกับเบนซ์เนี่ย
ครับ
เขามาแล้วแต่พร้อมเบนซ์รู้ไหมว่าพร้อมเบนซ์จะต้องมาเจอกับ
ครับ
กับ พร้อมกับซาเล้งเนี่ย ฮะ
อันนี้นึกนานไหมนึกนาน
เป็นอะไร
คุณเป็นซาเล้งคุณเป็นซาเล้งอันนี้พร้อม
โอเคโอเคเมื่อกี้ตอนซ้อมกันเป็นเป็นเป็น
อันนี้พร้อมกับเบนซ์
เมื่อกี้ตอนซ้อมกันเป็น บี เอ็ม นะเออเป็นเบนซ์กับ บีเอ็ม
อู้แต่หน้าคุณซาเล้งยังไงก็ซาเล้งโอ้ยเอามาแล้วมาแล้วพร้อมเบนซ์
ครับตบมือครับตบมือตบมือ
อ่าโอเค
มามา
ได้โอเคอ่ะให้จูสวัสดีอีก
อ่
เชิญ
ครั้งครับ
า
นั่งก่อนเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคเชิญเชิญนอนเลย
ครับ
เชิญนั่ง
ชอนเชิญนอน
เอ้ยนั่ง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 อ่าสบายสบายนะ
อ่าฮะ อ้าวนอนจริงด้วย
เออ นั่งก่อนนะ
โอ้
อ่า
โอเคโซฟามันจะยุบๆหน่อยนะเพราะตัวนี้พี่เปิ้ลใช้บ่อย
โอ้ยพี่เปิ้ลใช้กับใครครับ
อะไรครับ
ใช้กับใครครับ
ใช้กับมันเนี่ย เออนั่งเล่นเกมกัน
แบบโอเคโอเค
คุยกันก่อนดีกว่าพร้อมเบนนะ
โอเคครับ
คือสา เออเป็นไง เข้าตัวเอง
ผมชอบหิ่งผมชอบหิ่งห้อย
ถามสเปคหน่อยดีกว่าสเปคสเปค
เดี๋ยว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 พี่ขอถามส่วนตัวนอกสคริปต์ก่อนได้ป่ะ
อ่ายังยัง ได้ได้เลยได้เลย
เอาตรงๆตอน
นอกสคริปต์อะไรล่ะก็นอกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไอตอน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 นี้เรียนที่ไหนกันบ้าง
อ่ะพร้อมก่อน
อ่าผมเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอ่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีสองกำลังจะขึ้นปีสาม
เฮ้ย
วิทย์วะอีกแล้วเด็กวิทย์วะอ่ะ
โปรไฟล์ดีมาก
โอ้โปรไฟล์ดีมากเลย
เด็กวิทย์วะต้องหน้าตาแบบนี้นะ
ก็เบนซ์เรียนมสวครับคณะสังคมศาสตร์นะครับ
ใช่ โอ
ก็อยู่
อ๋อทีนี้ขอถามแทนใจของคนไทย
้
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สาวไทยทั้งประเทศเลย ยังไม่ได้ถาม
ยัง ยังไม่
โอ้ ถามจริงๆมีแฟนยัง
ครับ เออ
อ่ะตอบพร้อมกันเลย
ตอบพร้อมกันเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
ห้าสี่
มีแล้ว
อ้าว
มีแล้วผมมีแล้ว
อ้าว
นี่ไงก็นั่งอยู่ข้างผมเนี่ย
เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
มาอันดับหนึ่งทวิตเตอร์แล้ว
อันดับหนึ่งทวิตเตอร์แล้ว เอ๊
โอ้อันดับหนึ่งทวิตเตอร์นะฮะ
มันอันดับหนึ่งตอนที่คุณบอกคุณเป็นแฟนกันเลยอ่ะ
โอ้ยชุด
โอ้นี่
ไง
สุดยอดนี่ถ้าคุณตอบว่าได้กันนี่ไม่เป็นเจ้าของทวิตเตอร์เลยเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ดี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 อันนี้
อันนี้ดิ เยี่ยมมาก
เออ
ดี
ตา
เฮ้ยแล้ว
ผมก็ไม่น่ามีเมียเลยอ่ะ ไม่น่ามีเมียเลย
เดี๋ยว
เอออุ้ย
อ่ะ
แม่ของตัวโชกแล้วเนี่ย
ตกลงนะฮะ
ครับ
ตกลง
ครับ
สมมุติ
อ่ะสมมติ
อ่ะสมมติ
สมมุติว่าทั้งพร้อมทั้งเบนซ์เนี่ย
ครับ
ครับ
ชอบผู้หญิง
อืม สมมุติสมมุติทำไมต้องสมมุติอ่ะเออ ทำไมต้องสมมุติ เออ
เขินยังน่ารักอ่ะ
นี่
คนอะไรอ่ะ
คู่นี้อ่ะคู่นี้ยิ้มมีเสน่ห์มาก
คนอะไรอ่ะ เออ
เสน่ห์มาก
แล้ว
อ่าโอเค
นี่ถามจริงๆว่าถ้าถ้าชอบผู้หญิงเนี่ยเอาเอาเอาไม่ใช่ชอบผู้หญิงเนี่ยชอบผู้หญิงหน้าตาแบบไหนให้เลือกคนในจอเลย
อืม
เฮ้ย
ให้เลือกเอาเอาแบบสไตล์ไม่ได้ว่าชอบเขานะ
อ่า
สไตล์เหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่า
เอาสไตล์อ่ะ
เอาสไตล์แบบไหนอ่ะ
เอาสไตล์อ่ะให้เลือกคนในจอเลย
ยิ้มรอแล้วยิ้มรอเลย
นี่เจ๊ไม่ต้องเก่ง
อ่า
แหมเก๊กเลยเก๊กใหญ่เลยเก๊กใหญ่เลย
เออ
อ่า
เอาดิอ่ะ
อ่า
ของผมคง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวป้า
เออ
ผมชอบคนแบบนี้ผมชอบคนแบบนี้
ที่บ้านไม่มีไฟเหรอเนี่ย ที่บ้านไม่มีไฟเหรอ
ไม่ใช่เขามีเขาดิมไฟให้มันได้บรรยากาศ
นี่เขาพี่ทอสเปนเดอร์บอกว่าทำไมไม่เลือกจากห้าคนนี้บ้าง
เออ
อ๋อเดี๋ยวไม่ฟี่น
ใช
อ่าถ้า
อ่ะชอบแบบไหนชอบแบบไหน ชอบแบบไหน
ถ้าเลือกน่าชอบ
ค้างมาเลยยิ้มค้างมาเลย
เออ
น่าชอบคนใสๆมากกว่าฮะ
เฮ้ยผมใส่เหรอ
เฮ้ย
รัก
อ่าแล้วแล้วเราของคุณอ่ะเราของคุณอ่ะ
ผมชอบคนหน้าเนียน
โอเค
เฮ้ย
หน้า
เฮ้ย
ไอ้เงี้ย
เนียน อยากสวยเนียนใสต้อง
ใสต้องใช้จูจูเน่
จูจูเน่นะครับ
เฮ้ย
เออใช่เลยแม่ครับแม่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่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 
เอาจริงนะ
อ่ะ
นี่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 
เป๊ะเลยสองคนนี้เป๊ะมากนะไม่น่าเชื่อว่าขนาดกินขนมจีบอยู่ยังท่องสคริปต์อยู่
เดี๋ยว
เป๊ะมากเป๊ะมากเป๊ะมากโคตรเป๊ะ
สกิป
อันนี้คือกรีดเลือดออกมาเป็นจุด
นี่เลย
โอ้
โอ
ย้เอาจริงนะถ้าพูดขนาดนี้อย่ามาเป็นแขกรับเชิญเลย
ย
ว่า
ไอ้เหี้ยมาเป็นหุ้นบริษัทเลย
นี่ อาทิตย์ที่แล้วก็ดูเขาไลฟ์สด
ครับ
เขาบอกกรีดเลือดออกมาเป็นเท่าแก่น้อยเหมือนกัน
ว้า
อาทิตย์แล้วก็รับงานเท่าแก่น้อย
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
มันรับงานนั่นแหละมันไปที่ไหนมันก็บอกว่ามันกรีดเลือดเป็นอันนั้นแหละ
อันนี้คิ้วชนคิ้วไม่ได้รายการแฉอย่าไปอย่าไปแกล้งเขาเอออย่าไปแกล้งเขาสิเออ
หาที่หลบไปนะหาหาหาที่หลบนะ
โอเคก็ใช้อันนี้อยู่เป็นอ่ะแต่คือก็เลือกจากสเปคตอนนี้เอาจริงๆสเปคชอบแบบไหนอยากรู้จริงๆ
อ่า
อืมของผมส่วนมากไม่ได้เลือกที่หน้าตาหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกอะพี่
เลือกที่อะไร
คือผมต้องคือ คือผมต้องดูก่อนว่าแบบต้องคุยกับเขาก่อนหรือว่าแบบอ่ามีอะไรกับเขาก่อนเขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรอะ
เฮ้ย
คุณคุณ
มีมีแบบอ่า
มีอะไรมีอะไร
อะไรอะไร
มีอะไร
เขาเรียกว่าอะไรอะความสัมพันธ์แบบ
มีอะไร
อย่างนี้เรียกอะไรคุณพี่จะไม่รู้เหรอ
อะไร ความสัมพันธ์แบบแบบไปกินข้าวแบบไป
อะไร
อย่างนี้เรียกอะไรพี่ก็ไม่รู้
ความสัมพันธ์แบบ
เฮ้ยฟังเขาก่อนดิ
เออ
แบบไปกินข้าวไปอะไรแบบเหมือนเจอหน้ากันก่อนอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋
เงี้ยครับ
โอเค
อ
สร้างปฏิสัมพันธ์กัน
เอ
เออเออคำเนี้ยคำเนี้ยผมนึกนึกไม่ออก
อ สร้างปฏิสัมพันธ์กัน
อ๋อ
นึกไม่ออก
ก็ <laughs> ยิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยหน้าแดงเลยเว้ยหน้า
เออเออ
แอมมันร้อนไงพี่มันร้อน
เออร้อน
เอาเพิ่มแอร์หน่อยครับ <laughs> ก็ผมไม่มีสเปคตรงตัวครับแต่ว่าชอบคนที่จริงใจ
แล้วแล้วเบนซ์น่ะสเปคเป็นไง เฮ้ยอันนี้ตอบผ่านไลฟ์เนาะอ่าเอาแบบคุยกันไม่มีจ้องสดชอบแบบไหน
อ่า ก็ ก็ชอบอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
เอ้
ไอเดี๋ยวตอนนี้โอ้โหคุณจิ้นกัน
ย
moment น่ารักน่ารักเยอะมันเกินกว่าที่เราซ้อมกันไว้เยอะนะเอางี้
เฮ้ย เราบอกว่าเราไม่ได้ซ้อม
ไม่มีซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยพี่ไม่ได้
เราไม่ได้ซ้อมเลย
ทุกอย่างสดหมด
ซ้อมเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออโอเคอ่ะตามนั้น <laughs> ถือว่าใครอยากเห็น moment น่ารักน่ารักแบบนี้อีกขออย่างเดียวกดไลค์กดแชร์แค่
ครับ
อ่า
นั้น
สำคัญมาก
กดไลค์กดแชร์เลยเอาให้เป็นที่หนึ่งทุกอย่างเลย
ไอ้แต่ตอนนี้ ตอนนี้เราขึ้นเอ่อเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
อันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งแล้ว
โอ้โหดีใจด้วย
สิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมพร้อมไหมฮะพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วไปครับ
พร้อมพร้อม
เอ้ย
เออ
เอ้ เอ้ เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวของเขาของเขา
เอาเหรอ
อันนั้นของเขา
เอ้ยโอ้โห้
เฮ้ย อุ
ดูโอ้ยดูข้างหลังดิโอ้ยดูข้างหลัง
ย อุ้ยดูด้านหลังดิอุ้ย
หัวใจวายกันหมดแล้วค่ะข้างหลังอะค่ะ
โอ้
เรียงคำด้วยนะอ่า
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
นี่
นี่
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงแล้ว
นี่นี่สโลแกนนี่
นี่ฮะสวยเนียน
สวยเนียนใสใช้จูจูเน่
ใส่จูจูเน่ด้วย
กติกาถูกหมดเวลาทำ